สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2568 นะครับ ขอนบส่วนนะครับ มาดูพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของจังหวัดตราดนะครับ คือยางพารานะครับ ยางพาราปุ๋ยที่เราใช้นะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ยางเราใช้ปุ๋ยของยูโอนิกนะครับ ใช้สูตร 30 96 บวกกับ 99 29 นะครับ ซึ่งตามท้องตลาดไม่มีนะครับ มีจังหวัดตราดของเราที่ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสนะครับ แล้วดูนะครับ นี่ยางมีดเดียวนะครับ ยางมีดเดียว ยางมีดเดียวนะครับ ยางและยางเพิ่งเปิดนะครับ ยางเพิ่งเปิดตัดประมาณ13 มีดนะครับ ยางเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ ที่มีดเดียวนะครับ แล้วเราใส่นะครับ เราใส่เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยหน้าป้องกันโรคนะครับ เราจะใช้สับลาคาร์บกีนซีวิลยูแคลมิก แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับยูเปียนนะครับ เปลือกจะนิ่มน้ำยางจะออกดีนะครับ ไม่ว่ายางใหม่หรือยางเก่านะครับ สามารถที่เอาไปใช้แล้วเปลือกนิ่มนะครับ น้ำยางออกดีท่อน้ำยางไปตีบนะครับ เปลือกนิ่มนะครับ แปลงนี้นะครับ มีประมาณ 1,300 กว่าต้นนะครับ ที่แรกนะครับ ขายครั้งแรก 1,300 ต้นได้ 400 กว่ากิโลนะครับ ซึ่งยางเปิดใหม่จะออกไม่ออกถึงขนาดนี้นะครับ แล้วมาขายครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง5 มีดนะครับ ได้น้ำยางเพิ่มขึ้นมาเป็น100 กิโลนะครับได้500 ฝาครับเกือบ600 กิโลนะครับ เห็นไหมครับครึ่งถางเลยครับ คืนเดียวนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวานี่คือพันเดียวกันนะครับ แล้วก็ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ คือข้างขวาเราใช้ปุ๋ยของยูโอนิกนะครับ แต่ข้างซ้ายเราใช้ปุ๋ยท้องตลาดนะครับ คือผลผลิตที่ออกมาน้ำยางที่ออกมานะครับ มันผิดกันเลยนะครับ ยางไม่เดียวนะครับ นี่แต่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คืออากาศร้อน อากาศร้อนน้ำยางไม่ค่อยออกนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลผลิตของยูนิไลฟ์นะครับ ปุ๋ยยูโอนิกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ท้องตลาดออกขนาดนี้นะครับ ถ้าอยากได้น้ำยางเยอะๆอย่างครับ อย่างนี้นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ 0895437120 นะครับ ยูนิไลฟ์เอ็กเพรสปลายคลองนะครับ